คุณพรสายสามคุณพรครับ คุณพรครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ มีเรื่องจะเล่าให้อาจารย์ฟังคือตัดสินใจไม่ได้ว่าคืออะไรอะนะคะคือว่าดิฉันไปเช่าบ้านหลังหนึ่งนะอาจารย์แล้วคันนี้ ก็จ้างเจ๊คนหนึ่งอะช่วยขนของเข้าไปอันนี้กลางคืนนอนนะอาจารย์ ตี 2ได้ เราก็ปิดประตูแล้วนะแต่ประตูเนี่ยสว่างโล่เหมือนไฟไอ้นี่เลยลีออนเลยค่ะแล้วมันก็เป็นโครงร่างโครงอันนั้นใหญ่มากสูงใหญ่เหมือนผู้ชายนะคะ แล้วเขาก็ก้มมามองเราจะลุก
เดี๋ยวอะไรฮะอะไรพูดถึงอะไรผมไม่เข้าใจ
อันนี้พูดถึงที่ที่เราเห็นที่บ้านเช่า
เดี๋ยว ไปเช่าบ้าน
ไปเช่าบ้านอาจารย์
แล้วเช่าเสร็จแล้วยังไงแล้วยังไงไม่เข้าใจ
เช่าแล้วก็ขนของ
ขนของเข้าไป
จ้างเจ๊คนหนึ่งขนของแล้วก็ให้เจ๊เนี่ยนอนเป็นเพื่อนคือกลัวนะคะ
ไปเช่าบ้านแล้วเป็นบ้านทั้งหลังหรือห้องเดียว
เป็นบ้านทั้งหลังอาจารย์
แล้วก็ไปเช่าบ้านแล้วก็
บ้านไม้แดง
บ้านไม้แล้วมีคนมา ไปช่วยแล้วก็เขามีคนขนของแล้วก็ไปนอนด้วยคืนแรกว่างั้นเถอะ
คืนแรกเลยอาจารย์
บ้านอยู่แถวไหน
อยู่แถวเพชรบุรีเนี่ยค่ะ
ไอ้ถนนเพชรบุรี
ค่ะ
แล้วคราวนี้บ้านเช่าที่ว่าเนี่ยพอนอนคืนแรกแล้วยังไงคุณ
คืนแรกเลยอาจารย์สว่างโล่ง
อะไรสว่างโล่ง
แล้วปิดประตูแล้ว
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวอะไรสว่างโล่งครับ
ประตูมันสว่างอาจารย์เหมือน
เดี๋ยวประตูมันจะสว่างได้ยังไงไม่เข้าใจ
ก็นี่ไง
เดี๋ยวแปลว่าปิดประตู
เราเห็นอย่างนั้น
เดี๋ยวช้าช้าช้าปิดประตู
ปิดแล้ว
ปิดไฟแล้ว
นอนแล้ว
ไม่ปิดไฟปิดประตูนอน
ใช่ค่ะ
แล้วตรงประตูสว่างโล่นี่ที่คุณเห็นหรือข้างหลังประตู
ประตูทั้งบานน่ะมันหายไปเลยมันเป็นแสงสว่างโล่ง
ประตูทั้งบานมันหายไปประตูทั้งบานมันหายไปตอนกี่โมง
ประมาณตี 2
ประมาณตี 2ตอนนั้นนอนอยู่กับใคร
นอนคนเดียวเพราะมันเป็นเตียงเดี่ยวแล้วให้เจ๊นี่นอนข้างล่างตรง
เจเขานอนข้างล่างนะห้องนั้นมันกว้างขวางขนาดไหน
ห้องประมาณ3 คูณ 2 เมตร
3 คูณ 2 เมตรมีหน้าต่างไหม
มีหน้าต่าง
หน้าต่างเปิดไว้เปล่า
เปิดค่ะ
หน้าต่างเปิดแล้วประตูนั้นเป็นประตูไม้
ประตูไม้บ้านไม้ค่ะ
ประตูไม้บ้านไม้แล้วก่อนนั้นเราลงกลอนไว้
ลงกรเรียบร้อย
ลงกลอนไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ที่บ้านนั้นมีมุ้งลวดไหม
มีมุ้งลวด
มีมุ้งลวดลงกลอนไว้แล้วไอ้ห้องนี้มันอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
ชั้นบนค่ะ
ชั้นบนแล้วข้างบนมีกี่ห้อง
มีห้องเดียวที่นอนเนี่ยค่ะ
แล้วห้องอื่นมีกี่ห้องห้องข้างบนเนี่ยมันมีพอขึ้นจากบันไดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันมีกี่
เป็นห้องเดียวค่ะ
มีห้องเดียวห้องน้ำอยู่ในตัวหรือห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างค่ะ
ข้างบนนี่ลอยๆเลยมีห้องนอนห้องเดียว
ค่ะแล้วก็เป็นที่โล่งๆข้างนอก
เป็นที่โล่งๆโล่งๆอะไรฮะ
ค่ะ โล่งๆก็หมายถึงว่ามันก็เป็นผนัง
ไม่ใช่พอขึ้นจากบันไดขึ้นไปจากชั้นล่างแล้วเนี่ยได้ยังไงเปิดประตูเข้าไปก็เป็นห้องแค่นั้นน่ะเหรอ
หาขึ้นบันไดขึ้นไปก็เป็นห้อง
แล้วไม่มีนอก ไม่มีนอกกระชานเลย
ไม่มีค่ะ
แล้วตรงชานพักตอนก่อนหน้าเข้าถึงห้องมันจะขึ้นจากบันไดเข้าห้องได้เลยเหรอ
ก็เป็นที่โล่งๆไงฮะหมายถึงวางโต๊ะรับแขกอะไรได้
ตรงห้องข้างนอกมันโล่งขนาดไหน
หน่อยนึง
หน่อยนึงก็ประมาณไหนโล่งขนาดไหน ข้างนอกอ่ะนอกห้องข้างบนน่ะนอกห้องนอนข้างบนน่ะมันเป็นที่โล่งขนาดไหนจากบันไดน่ะจากบันไดเข้าไปเนี่ยซ้ายมือตรง
ประมาณ 2 เมตรค่ะ
ไม่จากบันไดเนี่ยซ้ายมือขวามือหรือว่าตรงหน้าเป็นห้องนอน
ขึ้นบันไดไป ห้องอยู่ซ้ายมือ
ห้องอยู่ซ้ายมือห่างจากบันไดที่เราขึ้นขั้นสุดท้ายกี่เมตร
ประมาณเมตรเศษ
เมตรเศษแล้วตรงหน้าจากบันไดไปเนี่ยที่ไม่ใช่ห้องเป็นอะไร
หน้าจากบันได
เวลาคุณขึ้นไปบันไดคุณบอกเลี้ยวซ้ายเป็นห้องนอนใช่ไหมเล่า
ค่ะ
ตรงหน้าคุณมันเป็นอะไร
ก็ตรงนั้นนะคะที่โล่งวาง
โล่งอ่ะโล่งโล่งแล้วขวามือเป็นอะไร
ขวามือก็เป็น
คุณ นึกภาพคุณยืนอยู่ตรงบันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยซ้ายมือคือห้องนอน
ใช่
ขวามือข้างหน้าคือที่โล่งๆ
ใช่
ไอ้ตรงหน้าคือที่โล่งๆขวามือคือที่โล่งๆมีหลังคาไหม
ใช่ มีหลังคา
แล้วตรงนั้นมันกว้างสักแค่น้อยมากน้อยแค่ไหน
2 เมตรเองห้องบ้านเล็กๆแล้วคืนนี้เห็นแสง
โอเคอ่ะคราวนี้ ตื่นมาตอนตีสองประตูเปิด
แล้ว ประตูปิด
ประตูเปิดหรือประตูปิด
ประตูห้องนอนปิดสิคะเพราะเราเข้านอนแล้วเราก็ปิด
ประตูห้องนอนปิดแล้วไงต่อ
ห้องนอน ใช่
แล้วคุณตอนที่คุณว่าตีสองคุณเห็นอะไร
มันสว่างโล่ง
มันสว่างอะไรสว่างไฟ
ประ ตูห้องนอนเนี่ยแหละสว่าง
ประตูมันสว่างยังไงแล้วไม่เข้าใจ
สว่างจ้าเหมือนแบบแสงนีออนเนี่ยค่ะนีออนขาวๆเนี่ย
ไม่ประตูสว่างหรือว่าประตูเปิดแล้วสว่าง
ไม่เปิดประตูไม่เปิดประตูปิดอยู่เพราะ
ประตูเห็นประตูปิดด้วยเห็นประตูปิดด้วย
ดิฉันปิดกับมือ
ไม่ใช่คุณเห็นประตูปิดหรือเปล่า
คือแสง
ไม่เดี๋ยวจะแยกให้ถูกนะคุณเห็นประตูปิดแล้วมันเป็นจอสว่างหรือคุณเห็นจอสว่างแล้วประตูมันไม่ได้ปิด
เราไม่เห็นประตูเลยนะ
เราไม่เห็นประตูแสดงว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะช้าตอนนั้นแสดงว่าไม่รู้ว่าประตูเปิดหรือประตูปิดใช่ไหม
ใช่แต่สว่างจ้า
สว่างจ้ามันก็เป็นไปได้ถ้าประตูมันเปิดมันก็สว่างจ้า
ไม่ใช่จ้าเป็นนีออนเลยค่ะ
การ จะจ้าเป็นนีออนหรือไม่เป็นนีออนเลยไม่สำคัญเพราะว่ามันอาจจะมีแสงจากบ้านอื่นเข้ามาตรงนั้นได้แต่ว่าประเด็น
ไม่มีค่ะข้างหลังเป็นทุ่งนาไม่มีบ้านคน
ไม่ ข้างหลังมันทุ่งนาไม่เกี่ยวฮะเพราะว่าคุณเดี๋ยวคุณนอนเนี่ยคุณนอนเอาหน้าหันไปทางประตูหรือว่ายังไง
ใช่ไม่มีบ้าน ใช่นอน
ปลายตี
เพราะว่าห้องมันเล็กมาก
มันปลายตีนคุณที่จะ
ปลายเท้าอยู่ตรงประตู
ห่างจากประตูกี่เมตร
เยื้องประตูนิดนึงประมาณเมตรเศษเอง
จากประตูปลายตีนคุณห่างจากประตู
ใช่ประมาณเมตรเศษเท่านั้นเพราะห้องมันเล็กมาก
เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะมาตรงนั้นตกลงเนี่ยคุณไม่ได้เห็นประตูใช่ไหม
ไม่เห็นประตูก็แสงมันสว่าง
ไม่คุณเห็นแสงใช่ไหม
ใช่
เป็นแสงอะไร
แสงสีนีออนเลย
นีออนเลยคืนนั้นเป็นเดือนมืดหรือเดือนหงาย
แล้วก็ เป็นโครงละ
ไม่เดือนมืดหรือเดือนหงาย
เดือนไม่รู้เดือน
เดือนมืดหรือเดือนหงายนี่ไม่รู้ใช่ไหม
แต่ว่า รู้แต่เราเห็นเป็นโครงร่างของผู้ชายไม่ใช่โครงผู้หญิงแน่นอนเพราะโครงใหญ่มากสูง
ไม่ยังไม่ต้องไปโครงแคงอะไรก็คุณเห็นเป็นแสงไฟจะมีโครงอะไรหรอเหรอ
มัน
เอาเดี๋ยวคุณบอกคุณเห็นแสงไฟเหมือนนีออนแล้วโครงมันอยู่ตรงไหน
โครงนี่อยู่ในแสงนั้น
โครงอยู่ในแสง
ว่า เขามีขอบเป็นรูปร่างของผู้ชาย
อ๋อของผู้ชาย
รูปร่างมันไม่ใช่ผู้หญิงเชฟ
เดี๋ยวยังไม่ต้องผู้ชายผู้หญิงยังไม่ต้องผู้ชายผู้หญิง
โครง
ตกลงที่ช่อง
ผู้ชายกระดูก
ฟังดิ ที่ช่องประตูเนี่ยที่เห็นเป็นแสงอ่ะ
ใช่
มีเงาของคนอยู่
ใช่
พูดว่าเป็นเงาของคนได้ไหม
มันไม่ใช่คน
ไม่เป็นเงาไหม หรือมันเป็นอะไรที่มันเรืองแสงเอาให้แน่
มันเป็นเรืองแสงแล้วแสงออกมาด้วยแสงออกมาจากตัว
มันเป็นเรืองแสงนะ มัน แสงออกจากมาจากตัวนะอ่ะตอนนั้นตื่นแล้ว
ใช่ ตื่นแล้วแต่ลุกไม่ขึ้นนะ
โอเคไม่เป็นไรลุกไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรอ่ะคราวนี้นั่งดูอยู่นะไม่นะ
นอน
เดี๋ยวช้าๆไม่นอนดู
มันนอนอาจารย์ นอนดูเขาอยู่
นอนดูนี่นอนดูอยู่เนี่ยดูอยู่นานไหม
เหมือนกับเขาสะกดเรา
ไม่เป็นไรจะสะกดว่าเหมือนนอนดูอยู่นานไหม
มองเขาอยู่ประมาณ2
ไม่ ถามว่านอนดูอยู่นานไหม
นอนดูหนูนานอาจารย์ไม่เกิน5 นาทีอ่ะ
เดี๋ยวนานนี่ไม่เกิน5 นาทีหรือ
คิดว่าประมาณ
ประมาณ5 แล้วละ
3 นาทีได้
คิดว่า3 นาทีอีกนะอ่ะ
คิดว่า
โอเคนับ1 ถึง 20ว่างงั้นเถอะ
เขาก็มองเรา
เขาก็มองเราอ่ะ
ไปมอง
ตอนนี้เห็นหน้าเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
คือหัวเขาเนี่ยก้มลงมามองเจ๊
ไม่เห็นหน้าเลยป่ะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นหน้าแล้วรู้ไงว่าเขามองเราล่ะเห็น
ก็เขามอง
ไม่เดี๋ยวเห็นลูกตาเขาไหม
อยู่ ไม่มีลูกตานะอาจารย์
แล้วรู้ไงเขามองเรา
ก็มันหัวมันตรงแล้วมันหันมาทางเรา
ไม่ เขาเราไม่เห็นหน้าเขาใช่ไหม
ใช่แต่เขาหันมาทางเรา
เดี๋ยวช้าๆสิช้าๆตกลงเห็นหน้าเขาไหม
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้านะ
มันใส
ไม่
สว่าง
ใสสว่างไม่เห็นหน้าแล้วทำไมรู้ได้ว่าเขามองเรา
ก็เขามองตรงๆไง
ไม่มองยังไงมันต้องมีโครงหน้ามีหัว
ก็โค้งหัว
มันต้องกระดุกกระดิกดิ
หันมามอง
ไม่หัวมันต้องกระดุกกระดิกดิ
ก็โค้งเขาก็ไม่รู้เขา
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวถ้าเราไม่เห็นหน้าเรารู้ได้ไงว่าเขาหันหน้ามาหาเราอ่ะ
มันเป็นรูปหัวไงรูปหู แล้ว ก็ตรงอยู่ตรงนี้
เอาใหม่เดี๋ยว เอาใหม่ตกลงว่าแล้วเอาถ้าเกิดเขาหันหน้ามาจริงก็นะไม่เป็นไรเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเขาก็ก้มมองเจ๊
ก้มมองใคร
มองเจ๊ที่ดิฉันให้เขานอนเป็นเพื่อน
เจ๊นะเขาอายุเท่าไหร่
นอนเป็นเพื่อน
เจ๊เขาอายุเท่าไหร่
เจ๊เขาอายุมากแล้วประมาณตอนนั้นแกคงประมาณ 50
นี่เดี๋ยวเรื่องเกิดขึ้นเมื่อปีไหนเนี่ย
หลายปีตอนนั้นดิฉันยังสาวๆอยู่
โอ้ โถเอ้ยผมก็นึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานสาวๆในสมัยเนี่ยมันกี่ปีไม่เรื่องมันกี่ปีแล้วเนี่ย
แล้วไม่ ประมาณ20
โอ้โหไปโถเอ้ยไม่เอาอย่างนี้มาคุยมันเรื่องเก่ามากผมนึกว่าเพิ่งเกิดจะได้ถามละเอียดแล้วอยู่แถวไหนยังไงโอ้ถ้าเรื่อง
เขารื้อไปแล้ว
โอ้ถ้า
หลังนั้น
โอ้อย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้มันเก่าเกินเก่าเกินเก่าเกินโอ้ยผมก็นึกแบบอุตส่าห์คุยเป็นตุเป็นตะผมนึกว่าเรื่องเกิดวันสองวันนี้
เสียดาย ว่ามันคืออะไรไง
ไม่ ผมไม่คุยต่อแล้วผมไม่คุยต่อแล้วผมนึกว่าเรื่องเกิดวันสองวันโอ้โหนี่เอาเรื่องตั้งแต่30 ปีมาเล่าให้ฟังงี้ ตอนนั้นยัง
คนอื่นเขายังถามได้ตอนเขาเป็นหนุ่มๆเด็กๆเขายังถามอาจารย์ได้เลย
ไม่รู้แต่มันเก่าเกิน โอเคไปเดี๋ยว
ของเขาเพิ่งอายุ6
แล้ว
ขวบ7 ขวบเราเพิ่ง
โอเค แล้ว
กว่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เราอายุ20 กว่าแล้ว
มีผัวยังตอนนั้น
ยัง
มีลูกยัง มีแฟนยัง จบอะไรมาตอนนั้นเรียนอะไร
ทำงาน
ทำจบอะไรมาล่ะ
เราจบอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้
เราไม่มีเบี้ยหวัดไปเรียนแล้วพ่อแม่เราตายอ่ะ
แล้วตกลงเรียนอะไรล่ะ
เราเรียนตัดเสื้อเราหา
อ๋อเรียนเป็นช่างตัดเสื้ออยู่ ตอนนั้นก็เป็นช่างตัดเสื้อ
เราเป็นช่างตัดเสื้อ
โอเคแล้วงั้นต่ออย่างนี้
เจ๊เก็บตังค์อย่างเดียว
โอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาดูเราอยู่นานไหม
ประมาณ 2-3 นาที
แล้วเขาดูไปที่เจ๊ทำไม
เขามองไปที่เจ๊ด้วยเพราะเจ๊นอนเป็นเพื่อนเรา
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่ตกลงคือเกิดขึ้นประมาณสัก5 นาที
ประมาณ
แล้วก็แสงก็หายไป
ไม่เกิน5 นาที
แสงก็หายไป
ใช่
แล้วประตูนั้นยังอยู่ไหม
ประตูก็อยู่เหมือนเดิมปิดอยู่
ประตูยังปิดอยู่แสงก็หายไป
ใช่
แล้วตื่นเช้ามาก็จบ
เช้าขึ้นมา อยู่บ้านนั้นประมาณ6 เดือนขโมยขึ้นบ้าน
เดี๋ยวไอ้เรื่องหรือไม่เอาตกลงหลังแล้วคราวนี้คำถามคือ
คำถามคือจะถามอาจารย์ว่าคืออะไรเพราะเราไม่รู้
ตอบเลย ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่เคยเห็นอย่างนั้น
ไม่รู้เหมือนกันก็ตอบแล้วนี่ไงถามผมผมก็ตอบได้เลยว่าไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่เคยเห็นแบบ
ไม่เป็นไรไม่เคยเห็นก็ไม่เป็นไรไม่รู้เหมือนกันตอบแล้ว โอเคขอบพระคุณ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณบอบางพีสาย